ยิ้มแย้มทีวีอย่าลืมกดติดตามกระดิ่งด้วยนะจำได้กระดิ่งนะ
สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ปุ๋ยมีกิจกรรมฝึกทักษะให้หนูยิ้มหนูแย้มอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่ปุ๋ยจะให้หนูยิ้มหนูแย้มทำสร้อยคอแสนสวยนะสร้อยคอร้องเพลงพวงมาลัยไปอวดคุณพ่อเลยนะ เข้าใจไหมคะ แม่ปุ๋ยมีอย่างนี้นะคะ เป็นกระดุมมาติดอย่างนี้ แม่ปุ๋ยอยากฝึกทักษะของเขาในด้านการติดกระดุมนะคะ เวลาไปโรงเรียนเขาจะต้องติดกระดุมชุดนอนเองนะคะ อย่างนี้นะคะ
แบบนี้
ใช่ อย่างนี้นะคะ หนูยิ้มหนูแย้ม ติดเป็นไหม
เป็นค่ะ
นี่ไง อย่างนี้ใช่ไหมคะเข้าอย่างนี้นะ อึ๊บ ติดให้ยาวๆเลยนะ เห็นไหม แล้วทำเป็นวงกลมอย่างนี้ แล้วเอาเราไปสวม นี่ หนูยิ้มหนูแย้ม สวมไปสร้อยคออย่างนี้นะคะ อันนี้สีอะไรแล้วคะ อันนี้สีแดง
สีชมพู
อย่างนี้ค่ะ หนูแย้มเอากระดุมออกมาข้างนอกอย่างนี้นะ เอากระดุมมาข้างนอกนี้แล้วก็ติด เห็นไหมคะ ต่อไปสีแดงแล้วสีอะไร
สีเหลือง
สีเหลือง สอดเข้าเลย แม่สอนเป็นคนๆไปนะคะ สอดเข้ามา แล้วก็ติด ติดอย่างนี้ ใช่ ติดได้ไหม เพราะเดี๋ยวหนูยิ้มหนูแย้มเขาขึ้นอนุบาลหนึ่งเขาจะต้องติดเสื้อผ้าเองทั้งหมดนะคะ ตอนนี้ได้ละสีอะไร แล้วก็สีอะไร หนูยิ้มได้สีแดงแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปหนูยิ้มต้องสีอะไร
สีเหลือง
ใช่ แม่วางตรงนี้นะ
แล้วสีขาว
สอดเข้าไง ใช่ อึ๊บ แล้วก็ใส่ไว้เลย ใส่ไป ติดไหน เอาสีเหลืองสิลูก ใช่ นั่งไม่ติดแล้ว หนูยิ้มมานั่ง นั่งลง เดี๋ยวแม่ช่วย นั่งลง อันนี้ต้องเอาออกอย่างนี้ค่ะลูก อันนี้ต้องเอาออกอย่างนี้ ถึงจะติดได้ง่าย โอเค ใช่ แล้วก็ อู้หล่น ไหนแม่ดูซิ อันนี้ถูกต้องแล้ว แล้วก็หยิบสีใหม่
สีอะไรนะ
สีแดง เหลือง แล้วก็ สีอะไร
สีขาว
สีอะไร นี่
สีชมพู
ไม่ใช่ ดู
สีแดง
ถูกต้อง ใส่เข้าไปเลย โอ้โห 3แล้วนะ ต่อไปสีอะไรคะหนูแย้ม
สีเหลือง
ติดเลย เก่งจังเลย สู้สู้หนูยิ้มสู้สู้หนูแย้มสู้สู้
ไม่มีสีเหลืองแล้ว ต่อไปก็สีชมพู
อันนี้สีอะไรคะ สีชมพูไม่ใช่เหรอคะ ใช่ไหม
ที่ชอบ
ใช่ค่ะ
สีต่อไปสีเหลือง
ถูกต้อง ให้เป็นแบบนี้เลยนะ หนูยิ้มเริ่มเป็นเหมือนคุณแม่แล้ว
สีชมพูก็แล้วก็
สีอะไร
สีเห
ใช่เดี๋ยวคุณแม่ทำให้มันดีๆค่ะลูก
ลือง
เดี๋ยวคุณแม่ทำให้มันดีๆนะ อันนี้แม่ปุ๋ยช่วยให้มันอยู่เป็นทรงอย่างนี้นะคะ โอ้ยาวแล้ว
อยากให้แม่ปุ๋ยช่วย
อ๋อไม่ให้คุณแม่ช่วยเหรอคะ โอเคค่ะได้ค่ะ ติดเลยค่ะลูกติดเลย
ให้ไปโชว์คุณพ่อ
อ๋อค่ะได้ค่ะ
เอ้ยมันทำแบบนี้
ใช่เลยค่ะ สวยจัง โอ้โห มาหนูย้ำขยับเข้าไป บนตู้นี้วางแล้วอันนี้วางบนตู้ค่ะลูกมันจะได้ง่ายใช่ ใช่ ถูกต้อง เยี่ยม อันนี้คุณแม่ช่วย
ชิ้น
โอ้
อยากให้คุณแม่ช่วย
ไม่ถึงนี่แล้วนะแม่
เอาคุณแม่กลับด้านให้ค่ะลูก
แม่ของหนูอยากถึงนี่แล้ว
โอ้ค่ะ
แอบเอาของแม่ไป
ยังของคุณแม่หลุดหมดนะคะลูกอ่ะอันนี้เอาของคุณแม่มาไว้ตรงนี้
อะไร
ย้ำทำของหนูย้ำต่อไปเร็ว เดี๋ยวไม่ได้ไปให้คุณพ่อดูสักทีอ่ะสีอะไรโอเค ทางนี้ค่ะหนูยิ้มเส้นนี้หนูยิ้มใส่ผิดเส้นนี้ เส้นนี้โอเค ติดเลย โอ้โหยาวมากแล้ว
จะมาคืนเลย
หนูย้ำนี่ค่ะย้ำต้องเอาอันนี้ เดี๋ยวมันจะสอดไม่ได้อย่างนี้ค่ะลูก ใช่ค่ะยิ้มอย่างนี้ โอเค นี่ค่ะ
คุณแม่มันเป็นหูเลยค่ะ
เริ่มหงุดหงิดอ่ะ ไหนดูสิ อ๋อ นั่นแหละยิ้มกลับด้านนี่เอง
ไม่ใช่หนูยิ้มหนูแย้ม
อ๋อหนูแย้มค่ะนี่ โอ้โหเยี่ยมมาก
แม่มันถอดไม่ได้เลยช่าง
ได้ไหม เราไปเดี๋ยวหนูยิ้มเดี๋ยวแม่ทำให้มัน
ไม่อยากไม่ช่วย
เดี๋ยว ค่ะหนูยิ้มดูดีๆสีมันใช่ไหมคะลูก สีมันใช่ไหม
ไม่ใช่
เดี๋ยวแม่ดูก่อน อ๋ออันนี้สีไม่ใช่ค่ะลูก อันนี้เราเปลี่ยนสีนี้ เดี๋ยวสีนี้ใส่ มันต้องสลับสีกันค่ะ
เอาสีดำ
ได้ค่ะแล้วก็เอาสีดำมาใส่อีกทีนึง แล้วก็สีดำใส่อีกทีนึง โอเค โอเคค่ะแต่ติดเลย โอ้จะสวมหัวได้แล้ว สวมหัวได้แล้ว
ของคุณแม่เฉือนหัวไม่ได้เลย
<laughs> คุณแม่มีนิดเดียวไงคะ อันนี้ก็เป็นกิจกรรมหนึ่งที่หนูยิ้มหนูแย้มควรจะต้องฝึกเป็นอย่างมากเลยนะคะก็อย่างที่แม่ปุ๋ยได้บอกไปแล้วบอกว่าเดี๋ยวปีหน้าเนี่ยหนูยิ้มหนูแย้มเขาจะขึ้น K1 ก็ขึ้นอนุบาล1ค่ะเขาจะต้องมีความรับผิดชอบที่มากยิ่งขึ้นใส่เสื้อผ้าต้องใส่เสื้อผ้าเองหมดทุกอย่างเลยที่สำคัญเป็นชุดนอนก็จะเป็นกระดุมข้างหน้าหนูยิ้มหนูแย้มเขาต้องติดเองทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้แม่ปุ๋ยเตรียมให้เขาก่อนนะคะเพื่อที่ถ้าเขาได้ขึ้น K1 แล้วเขาจะได้ติดเองได้ง่ายนะคะ มา เอานะเดี๋ยวคุณแม่ใส่ให้ เดี๋ยวกันนะเดี๋ยวกันนะ
เหมือนเอกเลยแบบนี้ ใช่รถไฟ
โอ้โหสวยจัง ไม่ใช่ไม่ใช่
เราขอตัวตามไปก่อนหาผ้าวางกันนะ
บายบายค่ะ
ให้ พี่ปูดู
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
ให้ลานาดู ให้น้องก้าวดูให้ชากายดู
ยิ้มหวานให้แม่ดิ ยกมือด้วย
ให้ไววา
ยกมือหน่อย
ให้วาวาดู
ยกมือโชว์หน่อย บอกมองน้องฮุกแม่สิ
ให้น้องโมดู
มองโทรศัพท์แม่สิ
ให้เอลมอนดู
ไป
เหนียมบอกชื่อ